จอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 390
อยู่จ้องไทย จงออกมาซะ อ้าอ้ว อ้ว
อารมณ์ของเซียงหลี่คนนี้ช่างคล้ายคลึงกับรุ่ยมู่เซิงมากยิ่งนัก พวกเขาทั้งคู่ต่างก็เป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงเป็นอย่างมาก ดูเหมือนว่าเซียงหลี่จะไม่สนใจอะไรคนรอบข้างอีกต่อไป คลื่นเสียงของเขาได้ส่งออกไปเป็นคลื่นเสียงที่เต็มไปด้วยพลังทำลายล้าง ตัวเขาไม่ได้สนใจเลยสักนิดว่าจะมีใครถูกลูกหลงจากพลังลมปราณของเขาบ้างหรือเปล่า เขาก็แค่เลือกทำตามใจชอบของตัวเองเท่านั้น
ดีนะที่ไอ้หน้าเลียนแบบข้ามีหูฟังสำหรับอุดหูเอาไว้ด้วย สถานการณ์เป็นแบบนี้ข้ารู้สึกว่ายูเจ้าไห่อาจจะไม่อยู่ที่แห่งนี้ก็เป็นได้ ถ้าหากว่าเขาอยู่ที่นี่จริงๆ เขาจะปล่อยให้เรือลอยฟ้านั้นถูกรายล้อมแบบนี้ไปได้อย่างไรกัน
ท่านลุงเซียง เอ๊ะ หยงหนิง ท่านอาจารย์ ดูนั่นสิ พี่สาวหยงหนิงสวยมากเลยเจ้าค่ะ ในตอนนี้ข้าควรจะใช้ม่านบาเรียเพื่อล้อมรอบตัวตนของข้าเอาไว้ ท้ายที่สุดแล้วที่แห่งนี้ก็เต็มไปด้วยเหล่ายอดฝีมือที่แข็งแกร่ง พวกเหล่ายอดฝีมืออาจจะรู้ถึงการมีตัวตนของข้าอยู่ก็เป็นได้ มันคงจะดีกว่าที่ตัวข้าควรจะระมัดระวังตัวเอาไว้ก่อน ถึงแม้ว่าข้าจะอายุมากกว่าและยังได้รับความเคารพนับถือจากนาง แต่ถึงแบบนั้นข้าเองก็ไม่กล้าพอจะให้ยงหนิงคำนับตัวข้า ข้านั้นเป็นเพียงแค่องครักษ์ของจักรพรรดิเท่านั้น ข้าต้องขออภัยด้วยท่านองค์หญิงยงหนิง
ท่านลุงเซียง ท่านไม่ได้ไปที่มณฑลอี้โจวอย่างนั้นเหรอ
คือว่า ข้าก็แค่ผ่านมาทางนี้เท่านั้นเอง
คำตอบนี้มันเหมือนข้ออ้างชัดๆ ถ้าพูดง่ายๆบ้านๆก็คือแท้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  มณฑลเหลียงน่ะอยู่ทางตอนเหนือของมณฑลอี้ มันเป็นไปได้เลยสักนิด ถ้าหากว่าจะเดินทางไปมณฑลอี้และจะผ่านมณฑลเหลียงแบบนี้ได้
กลับกลายเป็นว่าเป็นท่านองค์หญิงยงหนิงนี่เอง
ยงหนิง
นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมาพูดคุยกันเรื่องแบบนี้หรอกนะ
นี่ท่านคิดจะต่อสู้จริงๆอย่างนั้นเหรอ หยงหนิง ถ้าหากเจ้าวางแผนจะขอร้องแทนสำนักนิกายโยหมิงแล้วก็ เจ้าอย่าได้คิดจะทำแบบนั้นจะดีกว่า ถ้าหากว่ามีการต่อสู้เกิดขึ้นจริงๆ จะไม่มีใครสามารถดูแลเจ้าได้แน่ๆ นางจะออกมาพูดจาอะไรมากมาย นางควรจะอยู่นิ่งๆสิ เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมท่านพ่อของข้าถึงสั่งให้ข้าพาเจ้ามาที่แห่งนี้ด้วย ตามสบายเถอะ อย่าได้สนใจข้าเลยนะ พานางเข้าไปข้างในซะ ไปอยู่ชิง เตรียมตัวพร้อมต่อสู้ ย่อมได้ ไปอยู่ชิงไม่ได้ปลดปล่อยพลังร่างโลกุตรกายของตัวเอง แต่ทว่าทั้งสองได้พุ่งเข้าหาหลิวปิงด้วยความเร็วสูงเรือเหาะลอยฟ้าของราชวงศ์ได้ถอยหลังออกไป ในตอนนั้นเองสีหน้าของเหล่าแม่ทัพทั้งหกก็ได้เปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน แม่ทัพทั้งหกได้พุ่งเข้าหาคนของนิกายโยหมิง หาลั่วข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับเจ้าเอง ผู้พิทักษ์หยางเหยียนและตีชิง พวกเขาได้กระโดดออกมาจากเรือเหาะลอยฟ้าของนิกายโยหมิง ก่อนที่จะพุ่งเข้าหาคนจากรั่วลีและรั่วลาน ในตอนนี้สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ของนิกายโยหมิง พวกเขาได้บินออกจากเรือเหาะลอยฟ้าไปจนหมดทุกคนแล้ว ส่วนเหล่าผู้ฝึกยุทธของนิกายโยหมิงที่อยู่รอบๆเรือเหาะ พวกเขาได้รวมพลังกันเพื่อสร้างพลังลมปราณและกลายเป็นม่านพลังอันยิ่งใหญ่ยักษ์เพื่อล้อมรอบเรือเหาะของนิกายโยหมิงเอาไว้ <laughs> นี่แหละคือประสงค์ของสวรรค์ แม้กระทั่งลูกน้องผู้ซื่อสัตย์ทั้งสี่ของเจ้าก็จะไม่มีโอกาสได้ปกป้องชีวิตของเจ้า อยู่เจิ้งไห่ ไปลงนรกซะ นั่นมัน บาเรียเขตแดนมั่นพลังจากสำนักเซียนสวรรค์งั้นเหรอ ว้าวในขณะเดียวกันหยางเหยียนและตีชิงก็ได้เข้าปะทะกับชนเผ่าอื่นๆด้วย การต่อสู้อีกแห่งได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว บนท้องฟ้าของเมืองมณฑลเหลียงในตอนนี้มันเต็มไปด้วยพลังของร่างโลกุตรกายของเหล่ายอดฝีมือมากมาย ผู้คนที่อยู่ในเมือง พวกเขาต่างก็ตกตะลึงและเงยหน้ามองบนท้องฟ้า สุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับกองกำลังของทั้งสองฝ่ายได้ แต่ทว่าเรือเหาะลอยฟ้าของนิกายโยมิงจะสามารถต้านทานการโจมตีของยอดฝีมือผู้ที่มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบอย่างเซียงหลีได้อย่างไรกัน แม้ว่าจะมีการต่อสู้ที่ดุเดือดแต่ว่าภายในเรือเหาะลอยฟ้ายังคงเงียบสงบจนดูเหมือนกับว่ามันมีอะไรผิดปกติ เหล่าลูกศิษย์สาวกของนิกายโยมิงพวกเขาต่างก็พยายามปกป้องเรือเหาะลอยฟ้าอย่างไม่ย่อท้อพวกลูกศิษย์สาวกทุกคนต่างก็เชื่อมั่นในผู้ที่อยู่ในเรือเหาะลอยฟ้าแม้ว่าพวกเขาจะต้องสละชีวิตของตัวเองก็ตามแต่เหล่าสาวกก็เลือกจะปกป้องเรือเหาะลอยฟ้าสุดความสามารถ
โยเจิ้งไห่ข้ามองเจ้าผิดไปจริงๆนี่เจ้าวางแผนจะซ่อนตัวเหมือนกับเต่าในกระดองอยู่ในเรือเหาะลอยฟ้านั่นตลอดชีวิตเลยอย่างนั้นหรือ ข้าละสงสัยจริงๆว่าหยูเจิ้งไห่จะอยู่ในเรือเหาะลอยฟ้าลำนั้นหรือไม่ มีเพียงแค่หยูเจิ้งไห่คนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถพลิกสถานการณ์การต่อสู้ครั้งนี้ได้ ฮ่า ถ้าอย่างนั้นก็เอาไปกินอีกที
ไอ้ยาเมื่อโดนการโจมตีครั้งที่สองไปเรือเหาะลอยฟ้าของนิกายโยมิงเริ่มสั่นสะเทือนแล้ว
รูปแบบบาเรียมั่นพลังที่ล้อมรอบเรือเหาะลอยฟ้ามันเริ่มจะแตกสลาย แบบนี้แย่แน่ ท่านเจ้าสำนักข้ามาแล้ว อ้ว ไปอยู่ชิงรีบไปช่วยป้องกันที่เรือเหาะลอยฟ้าเร็วเข้าเดี๋ยวข้าจะรับมือพวกนี้เอง เข้าใจแล้ว
ไปอยู่ชิงได้ใช้พลังร่างโลกุตรกายของตัวเองผละออกจากการต่อสู้กับแม่ทัพทั้งหกก่อนที่จะพุ่งเข้าหาเซียงหลีที่อยู่บนอากาศ ทว่าในตอนนี้หัวจงหยางได้รู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นเมื่อต้องเผชิญหน้าและต่อสู้กับศัตรูถึง6คนอย่างพร้อมเพรียงกันพลังร่างโลกุตรกายทั้ง6กำลังล้อมรอบตัวเขาเอาไว้เสียงปะทะกันของการต่อสู้ได้ดังกึกก้องต่อไปโดยที่ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดตัวลง นี่คือการต่อสู้ของเหล่ายอดฝีมือที่แข็งแกร่งมากมายนับไม่ถ้วนเป็นการต่อสู้ที่แสนจะป่าเถื่อน ในตอนนี้ไม่มีใครสนใจถึงการก่อสร้างรวมไปถึงเมืองอีกต่อไปแล้วในตอนนี้ด้านล่างของเมืองได้กลายเป็นซากปรักหักพังจนนับไม่ถ้วน เอาแล้วครับทางนั้นมีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วไปอยู่ชิงได้พุ่งเข้าหาเซียงหลีจากด้านข้าง
ผู้ฝึกยุทธที่มีพลังร่างโลกุตรกายดอกบัวเจ็ดกลีบอย่างนั้นเหรอ มันก็แค่นั้นแหละ ช่างอ่อนหัด <laughs> เอาไปกินซะ
อึก โอ้ย
สังหารสุดยอดผู้พิทักษ์ทั้งสี่ให้หมดซะ ไอ้เจ้าอยู่เจิ้งไห่ มันไม่ได้อยู่ที่นี่